สวัสดีค่ะ สวัสดีเมนูแซมไซครับเนี่ยนะคะ อยู่ด้วยกันกับจิราค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนฝรั่งนะคะ ของพี่สาวนะ เป็นพื้นที่ข้างๆค่ะ จะพาทุกคนนะคะมาเตรียมนะคะมาดูกระบวนการนะคะ วิธีการที่เราใช้ในการดูแลลูกฝรั่งของเรานะคะ ซึ่งก็จะเป็นสวนฝรั่งน้อยๆนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาห่อนะคะ มาห่อฝรั่งนะคะ เตรียมที่จะเอาไว้ที่จะจำหน่ายนะคะ แล้วก็ไว้กินเองด้วยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าสวนฝรั่งตอนนี้เป็นยังไงนะ นี่นะคะ ฝั่งด้านบนที่ถมไว้นะคะ เตรียมที่จะทำกระท่อมหลังน้อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้สร้างเราก็ใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์เนาะ โดยการที่เราปลูกนะคะ พืชนะคะ อายุสั้นนะคะ ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนั่นเองค่ะ ปลูกไปแล้วนะคะ ก็กำลังเติบโตนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูฝรั่งนะคะ ก็จะปลูกไว้เล็กๆน้อยๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็จะมีนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะเป็นระบบนะคะ ระบบน้ำหยดค่ะ ระบบน้ำหยดนี่ใส่ไปแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีพริกด้วยนะคะต้นนี้นะคะกำลังออกดอกนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ซึ่งฝรั่งนะคะจะเป็นสายพันธุ์ฝรั่งกิมจูเนาะจะเป็นกิมจูค่ะ ซึ่งเราก็ต้องบอกเลยว่าในพื้นที่ของเราเนาะเขาก็จะเป็นที่นิยมเนาะพี่เราก็จะปลูกสายพันธุ์นี้ค่ะ เขาจะนิยมที่จะทานสายพันธุ์นี้เป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าจะกรอบนะคะ กรอบไม่แข็งทานง่ายค่ะ กรอบไม่แข็งทานง่ายนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 9นะคะ 9 แถวค่ะ แถวละ 7 ต้นนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกไว้เนาะแถวละ 7 ต้นนะคะ รวมทั้งหมดก็ 60 กว่าต้นนะคะ ก็พอที่จะพอกินนะคะ พอที่จะกินแล้วก็พอที่จะแบ่งจำหน่ายได้ค่ะ ซึ่งเราก็ขายไปบ้างแล้วนะคะ รอบนี้เราก็จะมาตั้งใจห่อนะคะ ฝั่งนี้ก็เพิ่งขยายออกมาเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นผลไม้ชนิดอื่นๆเนาะนี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ จะเลือกนะคะ จะเลือกแค่บางลูกนะคะ ถ้าตรงไหนที่แน่นเกินไปอย่างเช่นแบบนี้นะคะ เราก็จะเด็ดออกนะคะ ก็จะยอมสละยอมทิ้งไปนะคะ เพื่อที่จะเลือกนะคะ แต่ลูกที่มีคุณภาพจริงๆเนาะนี่นะคะ อย่างนี้ก็ถือว่าเยอะไปนะคะ ถี่ไปก็ต้องตัดตรงกลางออกนะคะ ตัดลูกตรงกลางออกนะคะ ต้นนี้ยังไม่ทำขยับไปนะคะ ก็ค่อยๆทำพอห่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็พอให้มีอะไรได้ทำเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าแล้งด้วยค่ะ ก็เลยอาจจะดูไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นะคะ พื้นที่ก็จะแห้งๆหน่อยแต่ว่า ก็จะรดน้ำนะคะ ใช้ระบบเป็นระบบน้ำหยดนะคะ ก็จะมีสายน้ำหยดนะคะ เดินนะคะ ทุกหลุมเลยนะคะ ทุกหลุมทุกต้นเลย นอกจากเราจะ ปลูกนะคะ ปลูกแตงโมปลูกอย่างอื่นแล้วเราก็จะต้อง มีอะไรที่มาเสริมเนาะเพื่อนๆเพื่อที่จะทำให้มีรายได้ตลอดนะคะ อย่างน้อยๆเราก็อาจจะ ยังพอมีอะไรให้ลูกเราได้กินเองนะคะ ได้มีกิจกรรมที่จะทำค่ะ นี่ จะ ทำความสะอาดกันแบบนี้เลยนะคะ อุ๊ย <laughs> ตก พี่สาวก็ทำความสะอาดไปทีละต้นทีละต้นนะ ส่วนจิราก็จะ ห่อนะคะ เดินเดินตามห่อไปนะคะก็จะสวมเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะถุงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ที่เราเลือกใช้นะ คือในท้องตลาดก็จะมีหลายแบบมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองเลือกนะคะ ในแบบที่ชอบหรือว่าลองหลาย ๆ แบบเหมือนเราก็ได้นี่นะคะ เหมือนที่สวนเราก็จะลองเป็นแบบว่าเป็นถุงตาข่ายแบบนี้ด้วย แล้วก็เป็นถุงคาร์บอนด้วย เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่า รอบเนี้ย อันห่อแบบไหนมันจะเหมาะกับเราที่สุดนะคะมาใกล้ๆค่ะแล้วก็จะสวมเข้าไปแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวดูก่อน อันนี้ก็คือจะเป็นฝรั่งที่เราทำความสะอาดแล้วนะ เราทำความสะอาดแล้วนะ ก็จะห่อไปแบบนี้เลย ห่อแบบนี้ จากนั้นก็ กระยุมกระยุม <laughs> จากนั้นก็ห่อแบบนี้เลยค่ะ กะเอานะคะ คือถ้าเป็นถุงแบบนี้เนี่ยมันง่ายนะคะ ช่วยให้ง่ายเลยแหละนะคะ เพราะเขาจะมีตรงก้านแบบนี้นะคะ ก็จะมี เป็นลวดลวดอ่อนๆเนาะ สามารถพันได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ เอา ห่อไปเลยนะคะ เอาหลวมๆนะคะ ไม่ต้องแน่นมากนะคะ เพราะว่าถ้าแน่นมากเนี่ยเขาอาจจะ ขาดได้ ถ้าแน่นเกินไป เอาหลวมๆแบบนี้ ฝั่งนี้นะคะ ก็สมมุติว่าถ้ามีน้ำนะคะ ถ้ามีน้ำเข้าไปน้ำเขาก็จะระบายออกทางนี้ได้ค่ะ เรียบร้อย ค่ะ นี่ค่ะ ลูกที่ไม่ได้ห่อนะคะ พอดีไปเจออยู่ลูกหนึ่งที่ยังเหลืออยู่นะคะ ก็จะถ้าเราไม่ห่อนะเพื่อนๆเราก็จะถูกรบกวนจากมดจากแมลงค่ะ รวมถึงเพลี้ยด้วยนะคะทำให้สีเขาอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้ากินเองก็พอกินได้ค่ะ แต่ว่า ทุกคนก็จะอยากกินไอ้ลูกที่มันสวยๆอยู่แล้วเนาะนะคะ นี่นะคะ ก็พอกินได้นะ ถ้าไม่ห่อแต่ว่าถ้าเราห่อเนี่ยก็จะดีกว่าเนาะนะคะ วันนี้ก็เลย มาห่อฝรั่งนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะมาอัปเดตเรื่อยๆเลยค่ะว่าฝรั่งที่ห่อไปนะคะ จะเป็นยังไงนะจะสวยไหมนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตอีกทีรวมถึงวันที่จะเก็บผลผลิตจำหน่ายด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาถ่ายวิดีโอสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณกำลังใจที่มีให้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ